เสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะหนักดังก้องสะเทือนผืนดินในยามเช้าตรู่ของจังหวัดศรีสะเกษลมร้อนแผ่วเบาพัดผ่านพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่เต็มไปด้วยฝุ่นทรายและกลิ่นควันของเครื่องจักรกลหนักความเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆถูกทำลายโดยเสียงคำรามของรถแทรกเตอร์หุ้มเกราะของกองทัพไทยที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปยังแนวชายแดนพื้นที่ซึ่งกลายเป็นจุดพิพาทมานานหลายปีระหว่างทั้งสองประเทศชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเริ่มตื่นจากเสียงระเบิดเบาๆที่ดังมาจากทิศตะวันออกพวกเขารีบออกมาดูเหตุการณ์ด้วยความหวาดหวั่นในใจทันทีที่แอร์ สงแดดแรกของวันส่องลงมาบนดินสีแดงเข้มภาพที่เห็นคือบ้านไม้หลายหลังฝั่งกัมพูชาถูกแรงเครื่องจักรรถล่มลงต่อหน้าต่อตาเสียงตะโกนภาษาเขมรและเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้นจากอีกฝั่งของลำน้ำที่คั่นเขตแดนแต่ในฝั่งไทยทหารในชุดพรางยังคงยืนอย่างนิ่งสงบตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาพวกเขาได้รับคำสั่งชัดเจนว่าพื้นที่นี้เป็นของไทยและสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำต้องถูกเคลียร์ทันที ความตึงเครียดที่สะสมมานานระหว่างไทยกับกัมพูชาในพื้นที่นี้เหมือนฟางเส้นสุดท้ายถูกจุดประกายความโกรธของชาวบ้านไทยที่สูญเสียที่ดินทำกินจากการ รุกล้ำฝั่งโน้นถูกสะท้อนออกมาผ่านการเคลื่อนไหวของกองทัพเสียงเหล็กบดดินเสียงไม้หักดังสะท้อนลั่นไปทั่วพื้นที่เสมือนเป็นประกาศว่าไทยจะไม่ถอยอีกต่อไปในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมไทยได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตด่วนภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นการก่อสร้างบ้านเรือนใหม่และแปลงเกษตรของชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในเขตไทยเกือบ สองร้อย เมตรตลอดแนวชายแดนความเคลื่อนไหวนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่ชาวบ้านไทยโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในอำเภอกันทรลักษ์และภูสิงห์ซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายแดนตรงกับจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาหลายคนเริ่มรวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงท่าทีแข็งกร้าวกว่านี้เพราะเชื่อว่าการนิ่งเฉยจะยิ่งทำให้ไทยถูกล้ำเส้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อข่าวการเคลื่อนกำลังของกองทัพไทยแพร่สะพัดไปทั่วโซเชียลมีเดียภาพคลิปวิดีโอรถหุ้มเกราะลากบ้านไม้ลงมาพังกลายเป็นไวรัลทันทีเสียงวิจารณ์ทั้งเห็นด้วยและคัดค้านดังขึ้นพร้อมกันบางคนมองว่านี่คือการปกป้องอธิปไตยที่จำเป็นขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเป็นการใช้กำลังเกินกว่าเหตุที่อาจจุดชนวนสงครามระหว่างสองประเทศที่เพิ่งจะฟื้นความสัมพันธ์กันได้ไม่นานภายในศูนย์บัญชาการกองทัพภาคที่สองพลโทผู้บัญชาการภาคเรียกประชุมด่วนเขาได้รับรายงานตรงจากพื้นที่ว่ามีการปะทะเล็กน้อยระหว่างทหารลาดตระเวนของทั้งสองฝ่ายไม่มีผู้เสียชีวิตแต่มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสองนายพลโทก้มหน้าพิจารณาแผนที่ชายแดนอย่างเคร่งเครียดเส้นสีแดงที่ลากอยู่บนกระดาษนั้นเหมือนบาดลึกลงในใจของทุกคนเราต้องยืนหยัดแต่ไม่ให้หลุดไปถึงจุดแตกหักเขากล่าวเสียงหนักแน่นก่อนสั่งให้ทุกหน่วยคงระดับกำลังไว้แต่ห้ามยิงก่อนโดยเด็ดขาดในกรุงพนมเปญทางกัมพูชาก็ไม่อยู่เฉยนายกรัฐมนตรีออกแถลงการผ่านโทรทัศน์ทัน ที่เรียกร้องให้ไทยยุติการกระทำที่ละเมิดอธิปไตยพร้อมส่งกำลังตำรวจชายแดนเสริมเข้ามายังพื้นที่พิพาท ขณะเดียวกันก็ร้องเรียนต่อสหประชาชาติให้เข้ามาไกล่เกลี่ยความร้อนแรงทางการทูตจึงปะทุขึ้นราวกับไฟลามทุ่งสื่อทั้งสองประเทศนำเสนอข่าวแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงฝั่งไทยเสนอภาพการปกป้องแผ่นดินขณะที่ฝั่งกัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้ความรุนแรงกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ในหมู่บ้านใกล้ชายแดนทหารไทยพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายพวกเขาตั้งแนวกั้นห้ามชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการแต่ชาวบ้านบางกลุ่มยังคงโกรธแค้นและพอ ยายามเข้าไปเผชิญหน้ากับฝั่งโน้นเสียงตะโกนด่าทอกันข้ามลำน้ำดังขึ้นไม่หยุดตลอดวันความตึงเครียด ในอากาศหนาแน่นจนรู้สึกได้เหล่าผู้สื่อข่าวจากหลายประเทศเริ่มเดินทางเข้ามาบันทึกภาพเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตชายแดนครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ำวันนั้นแสงไฟจากค่ายทหารชายแดนส่องสว่างทั่วบริเวณเสียงวิทยุสื่อสารดังเป็นระยะ นายทหารหนุ่มคนหนึ่งนั่งมองไปยังแนวชายแดนที่เงียบสงัดเขาเล่าว่าตลอดชีวิตราชการทหารของเขายังไม่เคยเห็นสถานการณ์ตึงเครียดถึงเพียงนี้มาก่อนทุกคนต่างรู้ดีว่ากา ระเคลื่อนรถหุ้มเกราะเข้าเคลียร์พื้นที่ในวันนี้คือสัญญาณเตือนถึงเพื่อนบ้านว่าความอดทนของไทยใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วแต่ลึกลงไปในใจของผู้บังคับบัญชาหลายคนพวกเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแนวเขตแดนหรือบ้านเรือนไม่กี่หลังมันคือสงครามทางการเมืองเศรษฐกิจและอำนาจอิทธิพลในภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนไปเมื่อมหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกต่างเริ่มให้ความสนใจพื้นที่นี้มากขึ้นการเคลื่อนไหวของกองทัพจึงอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รุ่งเช้าวันถัดมาเสียงเครื่องบินลาดตระเวนเบาๆดังเหนือท้องฟ้าชายแดนจังหวัดศรีสะเกษยังคงเงียบสงัดในภาพภายนอกแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่กดดันจนแทบระเบิดออกมาทหารไทยหลายกองร้อยตั้งแนวตรึงกำลังตามจุดยุทธศาสตร์ขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็เพิ่มจำนวนกำลังพลเช่นกันเส้นแบ่งแดนที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงลำน้ำเล็กๆกลายเป็นเส้นแห่งความหวาดระแวงที่อาจจุดชนวนสงครามได้ทุกเมื่อภายในศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราวของกองทัพไทยพลตรีผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจชายแดนกำลังประชุมกับนายทหารระดับหัวหน้าหลายคนสถานการณ์ตอนนี้เอ ราต้องระวังทุกก้าวพวกนั้นเริ่มเอารถหุ้มเกราะมาจอดเรียงแนวตรงข้ามเราแล้วเสียงนายทหารคนหนึ่งรายงานพลตรีพยักหน้าเบาๆเขาหันไปมองแผนที่ที่มีหมุดสีแดงปักอยู่แน่นเต็มพื้นที่ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อย่าตอบโต้ก่อนเว้นแต่ถูกยิงห้ามหลุดเกมการทูตที่ส่วนกลางกำลังประคองไว้ในกรุงเทพนายกรัฐมนตรีไทยเรียกประชุมคณะความมั่นคงแห่งชาติอย่างเร่งด่วน ห้องประชุมเงียบสนิท ขณะที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองนำเสนอภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นการเสริมกำลังของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการขุดหลุมเพาะและตั้งค่ายชัก ชั่วคราวใกล้เส้นแดนมากขึ้นเรื่อยๆนี่มันเกินรับได้แล้วรัฐมนตรีกลาโหมพูดเสียงดังพวกเขาไม่ได้แค่รุกล้ำแต่ยังท้าทายเราอย่างเปิดเผย นายกรัฐมนตรีมองหน้าทุกคนอย่างเคร่งเครียดก่อนพูดสั้นๆว่า เราจะไม่ถอยแต่เราต้องฉลาดกว่าพวกเขาขณะเดียวกันสถานเอกอัครราชทูตของไทยในพนมเปญตกอยู่ในบรรยากาศอึมครึมเจ้าหน้าที่หลายคนถูกสั่ง ให้อยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดผู้สื่อข่าวต่างประเทศรุมถามคำถามเกี่ยวกับการใช้กำลังของไทยแต่เอกอัครราชทูตตอบเพียงสั้นๆว่าทุกอย่างอยู่ในกรอบการปกป้องอธิปไตยและไม่เกินกว่าเหตุ อย่างไรก็ตามสื่อกัมพูชากลับนำเสนอภาพเด็กและผู้หญิงร้องไห้พร้อมพาดหัวว่ากองทัพไทยบุกทำลายบ้านประชาชนผู้บริสุทธิ์ภาพเหล่านั้นกระจายไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วในอีกด้านหนึ่งฝ่ายข่าวกรองไทยได้รับข้อมูลว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มอิทธิพลภายนอกที่พยายามปลุกปั่นความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและอาวุธพลตรีรายงานเรื่องนี้ขึ้นสู่ส่วนกลางทันทีพร้อมเตือนว่า หากสถานการณ์บานปลายอาจมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงอย่างแน่นอนช่วงค่ำวันนั้นรถบรรทุกอาหารและเวชภัณฑ์เริ่มเคลื่อนไปยังแนวหน้าเอ เพื่อสนับสนุนทหารที่ตรึงกำลังอยู่หลายวันโดยแทบไม่ได้พักเสียงหัวเราะเบาๆของทหารหนุ่มที่พยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเกินไปดังก้องอยู่ในลานพักแต่ในดวงตาของแต่ละคนยังคงเต็มไปด้วยความระแวดระวังทุกคนรู้ดีว่าแค่เสียงปืนหนึ่งนัดก็อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ในฝั่งกัมพูชากลุ่มชาวบ้านที่เสียบ้านจากการรื้อถอนเริ่มรวมตัวกันหน้าสำนักงานท้องถิ่นร้องเรียนขอให้รัฐบาลตอบโต้ไทยอย่างเด็ดขาดสื่อท้องถิ่นรายงานว่าเกิดความโกรธแค้นอย่างรุนแรงในหมู่ประชาชนมีการเผาหุ่นจำลองทหารไทยในบางพื้นที่รัฐบาลกัมพูชาใช้กระแสนี้กดดันไทย ยกลับด้วยการประกาศยื่นเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้พิจารณาโดยด่วนกลางดึกวันนั้นฝ่ายลาดตระเวนของทั้งสองประเทศพบกันโดยบังเอิญที่จุดตาบอดของแนวเขตพวกเขายกปืนขึ้นเล็งกันในระยะไม่ถึงสิบเมตรความเงียบในอากาศหนาหนักจนแทบหยุดหายใจก่อนที่นายทหารคนหนึ่งจากฝั่งไทยจะตะโกนเป็นภาษาเขมรว่าอย่ายิงเรามาคุยกันทั้งสองฝ่ายจ้องตากันอยู่ชั่วขณะก่อนจะค่อยๆลดอาวุธลงเหตุการณ์นั้นถูกบันทึกไว้ในรายงานว่าเป็นปาฏิหาริย์ยามค่ำคืนเพราะเพียงเสี้ยววินาทีเดียวอาจทำให้ทั้งภูมิภาคเข้าสู่สงครามเต็มรู แบบในวันถัดมากระแสโซเชียลในไทยกลับตาลปัตรหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าใครอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้จริงๆข้อมูลบางชุดเริ่มถูกปล่อยออกมาอย่างมีเป้าหมายบ่งชี้ว่ามีการผลักดันจากบริษัทต่างชาติที่ต้องการสัมปทานเหมืองแร่และพื้นที่พลังงานตามแนวชายแดนเมื่อความจริงเริ่มเปิดเผยภาพของรถหุ้มเกราะที่ถล่มบ้านถูกมองใหม่ว่าอาจเป็นเพียงฉากหนึ่งของเกมการเมืองระดับโลก สองสัปดาห์ผ่านไปหลังเหตุการณ์เริ่มต้นพื้นที่ชายแดนกลับสู่ความสงบเพียงชั่วคราวทหารทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังแต่ไม่เกิดการปะทะอีกรัฐบาลไทยส่งคณะผู้แทนระดับสูงเข้าหารือกับกัมพูชาในกรุงฮานอยโดยมีประเทศที่สามเป็นผู้ไกล่เกลี่ยการเจรจาครั้งนี้เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดแต่ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตกลงตั้งคณะกรรมการร่วมสำรวจเขตแดนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยแม้ความขัดแย้งจะถูกลดระดับลง แต่ในใจของชาวบ้านทั้งสองฝั่งยังคงมีบาดแผลบ้านที่ถูกพังยังคงเป็นซากเงียบๆอยู่ริมลำน้ำเด็กเล็กๆเล่นอยู่ใกล้กองไม้ที่ เคยเป็นบ้านของตนขณะที่ทหารไทยบางนายใช้เวลาว่างช่วยสร้างบ้านใหม่ ให้กับผู้ประสบภัยฝั่งตนเองภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์และสร้างความประทับใจให้ผู้คนจำนวนมาก มันคือภาพของความเข้มแข็งและเมตตาในเวลาเดียวกันแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะในกรุงเทพสภาผู้แทนราษฎรได้มีการอภิปรายอย่างร้อนแรงเกี่ยวกับบทบาทของกองทัพบางฝ่ายมองว่าการใช้กำลังในครั้งนี้คือการยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของชาติขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าเป็นการกระทำที่ขาดวิจารณญาณทางการทูตสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศติดตามข่าวนี้อย่าง ใกล้ชิดบางสำนักถึงกับพาดหัวว่าไทยกับกัมพูชาจุดเปลี่ยนของภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนในค่ายชายแดนพลตรีคนเดิมยืนมองขอบฟ้ายามเย็นเขาหลับตาแล้วสูดลมหายใจลึกๆเสียงนกร้องผสมกับเสียงเครื่องยนต์รถลำเลียงที่กำลังออกไปส่งเสบียงสุดท้ายของวันเขากล่าวเบาๆว่าเราชนะการรบครั้งนี้โดยไม่ต้องยิงประโยคนั้นสะท้อนความจริงที่หลายคนไม่เห็นสงครามบางครั้งไม่ต้องใช้อาวุธ หากแต่ใช้ความอดทนและสติในฝั่งกัมพูชานายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการใหม่ประกาศว่าความสัมพันธ์กับไทยจะเดินหน้าต่อบนพื้นฐานของความเคารพและการอยู่รัก วงกันอย่างสันติถึงแม้จะยังมีความไม่พอใจในหมู่ประชาชนแต่ความเหนื่อยล้าจากความกลัวและความไม่แน่นอนทำให้ทุกฝ่ายเริ่มปรารถนาความสงบมากกว่าการเผชิญหน้าปลายเดือนนั้นสื่อญี่ปุ่นและยุโรปหลายแห่งตีพิมพ์บทวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์รถหุ้มเกราะไทยถล่มบ้านกัมพูชาไม่ใช่เพียงความขัดแย้งชายแดนธรรมดาแต่เป็นจุดสะท้อนของความเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยแสดงให้เห็นว่าพร้อมจะยืนหยัด ในฐานะผู้นำภูมิภาคขณะที่กัมพูชาก็ได้เรียนรู้ว่าการทดสอบความอดทนของประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่เรื่องที่จะเล่นได้อีกต่อ นาเอาไปในช่วงท้ายเรื่องนี้ความสงบเริ่มกลับคืนทีละน้อยฝนแรกของฤดูโปรยลงมาบนผืนดินชายแดนที่แห้งแล้งมานานน้ำฝนชะล้างฝุ่นทรายและคราบเขม่าจากเครื่องจักรหนักจนสะอาดเด็กๆวิ่งเล่นในสายฝนขณะที่ทหารสองฝ่ายยืนมองกันเงียบๆข้ามลำน้ำเหมือนจะบอกว่าพอแล้วกับความเกลียดชังค่ำวันหนึ่งพลตรีเดินออกจากเต็นท์บัญชาการมองแสงดาวเหนือศีรษะแล้วพึมพำว่าชายแดนไม่ใช่กำแพงแต่เป็นสะพานถ้าเรากล้าที่จะสร้างมันด้วยความเข้าใจเขาหันหลังกลับเข้าค่ายเสียงลมพัดผ่านธงชาติไทยที่โบกสะบัดในแสงไฟมันคือภาพที่สะท้อนพลังเงียบ งามของชาติที่ไม่ยอมแพ้แต่ก็ไม่หลงทางในความรุนแรงเรื่องราวนี้จบลงด้วยความหวังว่าสองประเทศจะเรียนรู้จากบาดแผลครั้งนี้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าความโกรธเกลียดอาจทำลายทุกสิ่งแต่ความเข้าใจสามารถฟื้นคืนได้ทุกอย่างและแม้เหตุการณ์จะเริ่มจากรถหุ้มเกราะที่ถล่มบ้านแต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับทั้งภูมิภาคว่าความแข็งแกร่ง ที่แท้จริงของประเทศหนึ่งมิได้อยู่ที่อาวุธ หรือกำลังพลหากแต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมให้ความเกลียดชังชนะเหนือสันติภาพ